สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีปีใหม่ ทุกๆท่าน ปีนี้ก็ส่ง สคส ลิง สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ปิดบนตึกนี่ก็หวังว่าทุกคนก็จะ คึกคักคล่องแคล่ว ทำอะไรเหมือนลิง <laughs> นะคะก็ ปีนี้ปีนี้ก็ก็เหมือนทุกๆปีที่ว่าตอนตรุษจีนก็ต้องทำแค่ชุดลิงนี่เป็นลิงสีทองแล้วครับต้องมีคำขวัญภาษาจีน ทีนี้ก็ ครูจีนเขาก็ได้นั่งปรารภบอกว่า ปีอื่นๆเนี่ยก็มี คำขวัญที่ฟังดูไพเราะ แต่ ลิงเนี่ย มีแต่เรื่องความ ยุกยิกหยุกหยิกแล้วก็ไม่ ดูไม่เห็นจะเป็นมงคลเท่าไหร่แต่ไปคิดมาคิดมาเขาก็บอกว่ายิงลิงกระโดดกระโดดเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราต้องต้องขยันจึงจะเจริญแล้วก็กระโดด ก้าวหน้าขึ้นทุกทีทุกทีก็นับว่าเป็นมงคลก็เลยเขียนคำอะไรที่มีความหมายทำนองนี้ ในโอกาสนี้เนื่องจากใน ปีเก่านี้เราก็ได้ ทำงาน ร่วมกันแล้วก็เรื่องของสภากาชาดนี่เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศล ทำ ช่วยให้คนอื่นสุขกายสบายใจมากขึ้นก็หวังว่านอกจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่จะมาคุ้มครองพวกท่านแล้วกิจการงานต่างๆที่ท่านทำและได้ผลดีใน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลที่จะส่งผลให้ท่านมีความ สุขกายสบายใจ อย่างน้อยก็เป็นความพึงพอใจก็หวังว่าท่านทั้งหลายจะ มีความ พึงพอใจมี ความสุข และก็ สุขภาพดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ พร้อมที่จะทำอะไร ดีๆเพื่อตัวเองเพื่อ สภากาชาดและเพื่อสังคมเป็นส่วนรวม